การเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีซึ่งจะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้นะคะก็นับว่าการแข่งขันเนี่ยดุเดือดเลย
อืม
ก็มีนักวิชาการและประชาชนที่เขามองเข้ามาในเรื่องนี้นะคะหลายมุมมองหลายแง่มุมค่ะเดี๋ยวเราลองไปไล่เรียงกันหน่อยนะคะเริ่มจากอาจารย์วันวิชิตบุญโปร่งคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะอาจารย์ก็มองว่าการแข่งขันในพื้นที่เทศบาลตำบลธัญบุรีปทุมธานีโดยเฉพาะก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวดังคุณผู้ชมจำได้ไหมคะลูกพีชนายสมิทธิพัฒน์หลีนวรัตน์ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้สมัครที่เป็นข่าวว่าไปขับรถกระบะเอาไปขับรถ บี เอ็ม เนี่ยปาดหน้ากระบะของลุงป้าหลายคนมองว่าจะไปกระทบต่อคะแนนเสียงแต่อาจารย์วันวิชิตกลับมองว่ากระทบภาพลักษณ์ก็จริงค่ะแต่จะไม่ส่งผลต่อการลงคะแนนเพราะว่ามีทีมของแม่ที่นายกฤษดานายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรีมีฐานเสียงต้องบอกว่าแน่นปึกเลยนะคะแต่ว่าระยะยาวถ้าเกิดว่าต้องการก้าวไปเล่นการเมืองในสนามที่ใหญ่ขึ้นบ้านใหญ่ต้องปรับตัวเอาชนะใจคนนอกพื้นที่ไปฟังอาจารย์วิเคราะห์กันหน่อยค่ะ
สัญญาณเตือนจากสิ่งที่เกิดขึ้นในทางการวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมเนี่ยก็เป็นสัญญาณเตือนอย่างแรงไปยังพวกบ้านใหญ่ในธัญบุรีแล้ว หากไม่ปรับปรุงตัวหรือมีทัศนคติที่ไม่สนอีดังคังคอหรือแสดงความรับผิดชอบต่อสังคมมากกว่าที่เป็นอยู่ สังคมจะตรวจสอบมากขึ้นครับหลังจากหลังจากนี้ว่าเช่นการใช้งบประมาณ การใช้งบพัฒนาพื้นที่ก็อย่าลืมว่าค่าตอบแทนของสมาชิกนะพวกสทเนี่ยก็ไม่ได้มากมายเท่าไหร่แต่งบประมาณสิมันเยอะ ดังนั้นความโปร่งใสและผลงานที่การใช้งบประมาณอย่างคุ้มค่าต่างหากนั่นแหละครับที่สังคมเนี่ยจะตามตรวจสอบอย่างไปไม่จบสิ้น
โดยทางด้านของบิ๊กแจ๊สพลตำรวจโทคำรณวิทย์ธูปกระจ่างนายกอบจ.ปทุมธานีที่เข้ามาหนุนหลังนายสมชาติค้าทันเจริญหนึ่งในผู้สมัครนายกเทศมนตรีธัญบุรี ทางด้านของอาจารย์วันวิชิตนะคะก็มองว่าอาจจะต้องการทดสอบฐานเสียงในพื้นที่เพื่อวางแผนการเลือกตั้งครั้งต่อไปรวมถึงอาจต้องการสลายขั้วการเมืองลดจำนวนบ้านใหญ่ขณะที่ชาวบ้านบางส่วนมองว่าพฤติกรรมส่วนตัวเนี่ยไม่เกี่ยวกับคุณภาพการทำงานแค่ขอให้ทำให้คุณภาพชีวิตชาวบ้านดีขึ้นแค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ
เขาจะทำอย่างไรเนี่ยผมว่านั่นเขาต้องรับผิดชอบในตัวเขาอายุเขาก็พอสมควรที่รับผิดชอบส่วนนั้นได้แต่ว่าไอ้ชาวบ้านอย่างเราเราเนี่ยก็รู้แค่วันนี้น้ำไหลไฟสว่าง ถนนหนทางดีผู้บริหารที่เขาทำไว้เนี่ย เราก็เราก็ถือว่ามันก็อยู่ในระดับที่เราพอใจของชาวบ้านเนาะ
อืมแปลว่าสนามนี้คุณผู้ชมคะดุเดือดจริงๆนะสนามตำบลธัญบุรีปทุมธานีเนี่ยเพราะว่าหลังจากที่เอ่อเกิดเรื่องของลูกพีชใช่ไหมคะที่ไปขับรถหรูปาดหน้ากระบะลุงป้านักข่าวก็พยายามจะไปถามคนในพื้นที่เหมือนกันนะคะนี่คุณผู้ชมจำได้ไหมภาพเหตุการณ์นี้นักข่าวพยายามไปถามว่าเอ๊ะมันจะมีผลกับการลงคะแนนเลือกตั้งไหม คนในพื้นที่ยังบอกเลยว่ามันเป็นเรื่องของตัวบุคคลแต่ว่าถ้าพูดถึงตัวพ่อแม่ของพีชเนี่ยเขาก็ดูแลคนธัญบุรีมาดีตลอด
ค่ะ
อ่าหลายคนก็ยังคิดว่าน่าจะเลือกต่อนะคะส่วนทางบิ๊กแจ๊สก็มาหนุนนายสมชาติค้าทันเจริญก็นับว่าเป็นศึกที่น่าจับตาอยู่เหมือนกันค่ะเราขยับไปที่โคราชกันบ้างสนามเลือกตั้งครั้งนี้ก็กลายเป็นศึกใหญ่แห่งปีเหมือนกันนะคะเมื่อบ้านใหญ่จากชาติพัฒนาต้องรับศึกหนักจากพรรคประชาชนรวมถึงผู้สมัครอิสระโดยเบอร์หนึ่งนายพงยุทธสุภัทรวณิชค่ะพรรคประชาชนพี่ชายสสเขตหนึ่งฉัตรสุภัทรวณิชที่ได้รับแรงหนุนจากคนรุ่นใหม่แล้วก็ยังมีเครือข่ายญาติทางการเมืองพยายามเดินเคาะประตูบ้านแล้วก็ไปยืนทักทายประชาชนทุกเช้าเลยเพื่อสร้างกระแสเปลี่ยนมือบริหารเทศบาลนี่ขนาดข้างถนนกลางสี่แยกไปตลาดเนี่ยเอาใจคนรุ่นใหม่ถ้าเกิดตลาดนัดนี่คนรุ่นใหม่เขาก็จะไปเดินกันนะคะก็ขยันขันแข็งในการไปหาเสียงอยู่ค่ะ
อืม ค่ะ ก็สำหรับที่โคราชนี่ถือว่าสนามใหญ่จริงๆนะ เพราะว่าเป็นการหาเสียงที่เข้มข้นแล้วก็ดุเดือดมากกับสี่ผู้สมัครนะคะ ส่วนทางเบอร์สองค่ะ ทางคุณหมอวรรณรัตน์ชานุกูลจากชาติพัฒนาเนี่ยทิ้งไพ่เด็ด หมอวรรณรัตน์แชมป์เก่าเมืองโคราชนะคะ ภายใต้การนำของนายสุวัสดิ์ลิปตะพัลลภ หวังที่จะรักษาเมืองหลวงของพรรค เพราะถ้าหากพ่ายแพ้เนี่ยจะกระทบอนาคตการเมืองระดับชาติ คือปี หกสี่ เนี่ยโคราชพัฒนาก็คือครองเก้าอี้ไปนะคะ ทีนี้ส่วนเบอร์สามค่ะที่จะมาช่วงชิงเช่นเดียวกันนะคะ มารุตชุ่มขุนทศ คนรุ่นใหม่ที่เคยแพ้ศึกอบจ.มาลงสนามอิสระนะคะ ในนามกลุ่มพัฒนาเมืองโคราช โดยไม่ส่งสทแข่งค่ะ หวังจะใช้ฐานแฟนคลับโซเชียลสู้ ลงพื้นที่เข้าถึงชุมชนด้วยตัวเอง แต่ว่าเสียงสนับสนุนส่วนใหญ่ยังซ้อนทับกับพรรคประชาชนอยู่และเบอร์สี่ค่ะ อดุลอยู่ยืน อดีตสจ.และมือขวามาดามหน่อยยลดา นายกอบจ.โคราช ซึ่งได้แรงหนุนจากสุรวุฒิเชิดชัย อดีตนายกเทศมนตรี แต่ว่าฐานเสียงเดิมเนี่ยห่างหายเวทีเทศบาลมานาน ทำให้คะแนนอาจจะยังไม่แน่นพอที่จะเบียดขึ้นมาเป็นตัวเต็งนะคะ
ค่ะลงใต้ไปที่หาดใหญ่เมืองเศรษฐกิจอีกแห่งหนึ่งที่เก็บภาษีได้มากกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านต่อปีค่ะการเลือกตั้งนายกเล็กของเทศบาลนครหาดใหญ่จึงแข่งขันกันสูงมากเดี๋ยวไปฟังในพื้นที่กันหน่อยว่ามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะคะ
สี่ปีที่ผมเข้ามาบริหารเนี่ยเหลืองบที่พัฒนาห้าร้อยหก ห้าร้อยหกสิบสี่ล้านในสี่ปีไม่ใช่ แปดพัน ล้านนะครับ ปีแรกหนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านปีที่สอง หนึ่งร้อยเก้าล้านปีที่สาม หนึ่งร้อยหกสิบเก้าล้านปีที่สามนี่ประมาณเนี้ยรวมแล้วห้าร้อยหกสิบสี่ล้านเท่านั้นเอง จึงจะเป็นอย่างยิ่งจะต้องมี connection กับรัฐบาลกลาง ถ้าไม่มี connection กับรัฐบาลกลาง ไม่มีทางพัฒนาหาดใหญ่ได้เลย
หกเดือนแรกนะครับ ผมจะแก้ปัญหาเรื่องยุงกับขยะก่อนครับ เพราะตอนนี้หาดใหญ่เป็นเมืองที่ยุงเยอะและขยะเยอะ และถนนหนทางของหาดใหญ่ ควรจะได้รับปรับปรุงนะครับ ถนนหนทางของเรานี่แย่มาก เป็นที่บ่นของประชาชนทุกคนในหาดใหญ่ ต้องรีบทำตรงนี้นะครับ และก็ต้องเริ่มเตรียมเรื่องโรงพยาบาลคนหาดใหญ่ เพราะการเข้าถึงการรักษาพยาบาลคนหาดใหญ่ยากมากนะครับ
เมืองหาดใหญ่ของเราเนี่ยนะครับ มันมันค่อนข้างจะหยุดชะงักมาเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนะครับ ปั้นอยากจะเห็น พี่น้องในหาดใหญ่เนี่ยได้ตัดสินใจในการที่จะเลือกคนมาเป็นนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่มารับผิดชอบในเรื่องของการที่จะให้เมืองหาดใหญ่เป็นเมืองที่น่าอยู่เนี่ย